ซึ่งทางด้านของบิ๊กโจ๊กนั้นก็ได้ออกมาลั่นวาจาว่า หลังจากนี้จะล่มทุกเคสที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม และจะใช้สิทธิตามมาตรา 29 วรรค 2 แห่งรัฐธรรมนูญที่ระบุเอาไว้ ซึ่งบอกว่าในคดีอาญาให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อน ว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนที่จะมีคำพิพากษาอันอื่นที่ถึงที่สุดแล้ว แสดงว่าบุคคลนั้นได้มีการกระทำผิด และจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดมิได้ ซึ่งจากก่อนหน้านี้ที่บิ๊กโจ๊กนั้นได้มีการมายื่นฟ้องต่อประธานของศาลปกครองสูงสุด และตัวของประธานแผนกคดีละเมิดและความรับผิดชอบอย่างอื่นสำหรับที่ศาลอาญาคดีทุจริตข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จากกรณีที่เข้ามาแทรกแซงคดีและมีมติในองค์คณะ ซึ่งได้มีคณะของตุลาการทั้ง 5 คน ได้เป็นเจ้าของสำนวนในคดีที่มีพนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีการสั่งให้บิ๊กโจ๊กนั้นออกจากราชการไว้ก่อน เรื่องนี้มันชอบแล้วหรือไม่